อ๋อนี่ไง
ไอไอไอแล้วไอที่แข่งกันนะเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะจะบอกให้คือลุงเนี่ยเข้ามาชวนผมว่าสตาร์กับแฟมเล่นกันไหมผมบอกเออลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราร่วมกันจัดแล้วลุงพูดคำเดียวเลยรู้ป่ะลุงพูดว่าอะไรมึงไปถามเขาดิลอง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 สมมติเขา
One shot one kill ครับไปเจอ จุดตรงนี้ครับ อ่ะมาดูในส่วนของเซตเซต
stream ลองไปถามเขาดูดิ
อะไรอะช่องแชทบอกว่าจะมีซีซั่นสองไหมครับอ่ะ
คำว่าซิตี้ซิตี้
Hey, hey, wake up, wake up.
นาทีที่เท่าไหร่วะ
ซีซั่นสองไหมครับรับสปอน
ผมไม่ได้การจัดจัดจัด
อาจทั้งฝั่งเราก็ได้
น่าลุงอะ
ไรรักครับปัจจุบันนี้
เดียว ลุยด้วยกันเลยทีเดียวดีกว่าไหม
ไปกันให้ครับ
ไหนๆเราเราจะเล่นสองคนอะเรา
มาต่อ
มีปัญหาอะไรครับผมสำหรับ
มันเป็นอย่างนี้พี่ คือลุงเนี่ยเข้ามาชวนผมว่าสตาร์กับแฟมอะเล่นกันไหมอ่าเพราะแฟมอะ
จุดตรงนี้ครับ
อืม
เขาไปเล่นกับแฟมหนึ่งจุดศูนย์ถูกปะ
และความเคี่ยวของไรลักษณ์โอ้โห
อืมอืมอืม
อ่ะผมบอก
เรียบร้อยครับควินครับจัดให้ครับ
ลุงไหนๆเราเราจะเล่นสองคนอะเราชวนเพื่อนๆเรามาลุยด้วยกันเลยทีเดียวดีกว่าไหม
มาต่อเนื่องเลยฮะผม ไปกันต่อนะฮะ
อ๋อก็คือ
ครับ
จริงๆ
คิดกับ
ต่อเลย
อะลุงลุงอ่ะแต่
อืม
ผมบอกเออลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราร่วมกันจัด แล้วลุงพูดคำเดียวเลยรู้ป่ะลุงพูดว่าอะไร
เจอกันที่
อ่า
เขาหลอน
แถวโซนเมืองนนท์ครับ
เขาบอกอย่าเอากูเข้าไปเอียวอย่ากูเข้าไปเอียวอย่ากูเข้าไปเอียว อย่ากูเข้าไปเอียวอย่ากูเข้าไปเอียว
ยังเป็น
อ่ะไม่เป็นไร
เกม
กูเองงั้นอะ
กูเอง
เรื่อยๆครับ
กูเอง
อืมอ๋อแล้วก็เชื่อแล้วอันนี้ก็ใส่
มึงไปถามเขาดิลอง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 สมมติเขา stream ลองไปถามเขาดูดิ
อ่ะมาดูในส่วนของเซตเซตใหญ่กันบ้างนะครับผมของทีม
จริงไหมอะ เหมือนเขาหลอนน่ะลุงอะ
ไรรักครับปัจจุบันนี้ได้ทำการมารวมตัวกันอยู่ที่
โดนมาเยอะโดนมาเยอะ
ต้องต้องบอกว่าอย่างงี้ครับผมมาไปชวนคิงเล่นจริงๆนั่นแหละผมไปชวนสตาร์ทาวเล่นเฮ้ยเรามาจัดไอ้นี่กันไหมแข่งแบบชนเมืองไงนึกภาพป่ะผมไปเยือนนู่นนี่จะได้เจอแล้วทีแล้วคิงอ่ะ
หน้าบริ
ก็เสนอ ไปชวนเพื่อนๆมาแต่ถ้าบอกผมบอกไว้เลยนะถ้าไม่มีคิงก็ไม่มีรายการนี้ต่อให้มีผมคนเดียวผมก็ไม่สามารถทำแบบคิงได้ที่จะสามารถชวนคนอื่นมาร่วมด้วยได้ อันนี้ถ้าถ้าไม่มีคิงรายการนี้ก็ไม่เกิด <coughs> อันนี้ผมผมยกให้คิงผมยกให้คิงเครดิตนี้ผมยกให้คิง ผมผมมีแค่ไอเดีย ส่วนคิงมันมี connection ที่ที่ดี <coughs> อันนี้ผมยกให้คิง เพราะว่าเราคุยกันว่า <coughs> เราคุยกันอย่างนี้ว่า คิงบอกว่าเนี่ยพอจัดอย่างนี้ปุ๊บ <coughs> เรานั่งคุยกันว่าเฮ้ยสมมตินะถ้าเราจัดอย่างเงี้ยอย่างยกตัวอย่างเบคอนอย่างเงี้ยเมืองบางบางบางเมืองนะที่ที่อาจจะแบบไม่ได้แบบมีสตรีมเมอร์เยอะ พอพวกเราไปเล่นเฮ้ยมาดูเมืองดีนี่เฮียว่าเขามีวิธีการเล่นแบบไหนวะเผื่อคนสนใจ ไปเล่นเมืองเขาอะไรประมาณเนี้ย ไปเล่นเมืองเขาเมืองนี้เป็นไงวะเบคอนเป็นไงวะ เราไปเล่นเมืองเขาดูดิ ไปเหมือนเราไปโปรโมทให้เขาด้วยอ่ะกับเมืองเขาอ่ะ คิงก็ จัดการ run กันเลย ช่วยกัน run จี ที เอ อันนี้ต้องยกให้คิงครับต้องยกให้คิง ใช่ยกให้คิงอันนี้ยกให้คิงเลย ผมว่ามีแค่ไอเดียแต่ผมว่าไม่มี connection เหมือนคิงครับ <coughs> คิงมันเก่งคิงมันธุรกิจ เก่งอะน้องมันเก่งน้องมันฉลาดจัดเลย ผมก็แบบว่าไปคุยกับน้องๆแหละแบบว่า บีโหโหเฮียน้องมันแบบว่าหัวสมองแบบของจริงผมจะบอกให้เรื่องธุรกิจเรื่องเฮียอะไรเอ่ยแม่งเก่ง แต่ยกให้คิงยกให้คิง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามีหลายเอสไหมอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับคิงนะต้องขึ้นอยู่กับคิงครับต้องขึ้นอยู่กับคิง ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมขึ้นอยู่กับคิงคนเดียวเลย <laughs> ว่าจะมีเอสไหน มาเรียตอสด้วย ตอสด้วย ตอสก็เข้าช่วยไอเดียนั่นแหละจัดจัดทำอะไรบางอย่างที่พวกผมก็นั่งเข้าไปดูน้องมันนะ
บริเวณคุกใหญ่ครับผม
ไปถามเขาดูอ่ะบอกดูงั้นเดี๋ยวเราจัดร่วมกันสองคน
ก็ เตรียมเซตให้กับซิกซี่ซิกครับ
ไม่เอาเองลุยเลยน้อง
พร้อมรับมือต่อไปฮะ
อย่าเอาพี่เข้าไปเอียว เพราะว่าเออถ้ากูเป็นลุงถ้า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 ผมเป็นลุงอะผมก็ต้องคิดเนาะเพราะว่า
ตอส พลัมคอนโดครับ
อีกรายการหนึ่งก็มีปัญหากันกับกับลุงเคยมีปัญหากันอันนึกนึกออกไหม
อ่ะ อ่า
ไม่มีอะไรไม่อยู่
อ่านึกออก
มัน
คอนโด
นึกออก
มันก็ต้องแบบ
ครับพี่โรเบิร์ตหรือยังไง
เออผมเข้าใจแกอยู่
อืม
พอทราบไหม
ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วต้อง
ไอตะเนี่ยนะพี่ผมจะบอกให้เห็นน้องมันหน้ากล้องมันเป็นอย่างนั้นแต่น้องมันไอตะมัน หัวดีกับ คนอื่นเยอะนะไม่หมายถึงหัวไวนะมันไม่ได้แบบว่าทุกคนอาจจะดูมันฮาดูมันตลกอาจจะดูมันพูดตรงๆอาจจะดูแบบ ปัญญาอ่อนน่ะไอ้เหี้ยแต่น้องมันเวลามันน้องมันคุยงานจริงๆมันมันไม่ใช่หน้ากล้องนะเว้ยมันกับอีกคนนึงเลยนะ คือมึงมองว่ามันโง่อ่ะกูจะบอกให้ว่ามันไม่ได้โง่ มันรู้ว่าเรื่องอะไรเยอะแยะ มันไม่ได้โง่ ผมจะบอกให้ น้องมันไม่ได้โง่
มีระแวงบ้างอะเนาะจริงปะล่ะ
ใช่ แต่ตอนแรกว่าจะให้มันไปเล่นแบบทุกคนอะเซิร์ฟกลางกันหมดเลยนะหมายถึงเราเราทำเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟขึ้นมาเซิร์ฟหนึ่งอะ
อ่าครับ
แต่อย่างนั้นมันจะได้อะไรถูกปะ
อ่าใช่
แล้วนี่ดูเหมือนเป็นการผลักตำรวจให้กับเพื่อนนะครับผม
เออผมว่าเราเราต้องไปเล่นเซิร์ฟเขาด้วยเขาเซิร์ฟเขาน่าจะได้
ครับ
ก็ต่อให้เออยังไงก็ได้อะ
จริงนะอันอันนี้ดีนะใช่อันนี้ดีดีมากเลยนะอันนี้
น่าจะชนตำรวจตรงนี้
ครับ
ทั้งทั้งฝั่งเราก็ได้ whitelist คนอื่นไปเดินเล่นฝั่งเขาได้
เพื่อให้
whitelist เราเข้ามาแล้วคนดูแบบ
เอาจริงพี่ถ้าพูดด้วยด้านด้านด้านผลประโยชน์อะ ก็ก็ไม่ได้ได้อะไรหรอกแต่ว่าได้ความสนุกเฉยๆผมคิดว่ามันแค่ความสนุกเลยเว้ย
อืม
มีการ report ครับ
อืมผมว่ากำไรคนดูด้วยนะ คนดูได้ดูอะไรมันๆอ่ะที่มันแบบไม่คิดไม่ฝันว่าประเทศนั้นอ่ะ อาจจะมาแบบว่าเอ้ยแก๊งนั้นมามาชนกับแก๊งที่ประเทศนี้ประเทศนี้ต้องกลับไปชนกับแก๊งประเทศนั้นมันไม่มีมีการได้เปรียบเสียเปรียบอ่ะ
แม่อยากรู้เลยครับว่าซิกซิก ใหญ่ตอนนี้เขาอยู่ตรงไหน ต้องรอดูนะว่าตอนนี้คือร้อยล้านเนี่ย
อืม
คือมันมันคือความแบบเท่าเทียมกันอ่ะที่ได้เจอกันแค่นั้นเอง
ลงมาหน้าคุกการันตีแล้ว เป็นการตั้งด่าน
อะไรอะช่องแชทบอกว่า
ตำรวจมากกว่า
ครับ
นะฮะ
จะมีซีซั่นสองไหมครับอ่ะ
ดูครับว่าซิกซิตี้ อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไม่รู้ไม่รู้คนนี้ผมไม่รู้
นะฮะ
อยู่ที่อยู่ที่อารมณ์อะ
จะมีซีซั่นสองไหมครับรับสปอนได้และ
ผมไม่ได้การจัดจัดจัดแข่งไง
อุ้ย
พัฒนา
เอา
แล้ววงแดงครับ
ไประดับหนึ่ง
เอา
อาณาเขต
อืม
จริงๆถ้าจะถ้าจะรับจริงๆ
วงแดงมาครับตัว
เดี๋ยวรอสองสอง รอสองสองน่าจะบัน
อะ
ใครตัวมันแล้วครับวงแดงเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหจับเข้าคุกสถานเดียวครับแล้วมอโคไอเลิฟยูหายเรียบร้อยตามไป
หลายล้านตอนเนี้ย
อืม
กันครับผม
หลายล้าน
ตอนนี้ทำมามันอะ
โอ้โห
เออทำเอามันอะทำเอา
เหนื่อยที่หายด้วยเหนื่อยด้วย
ไปแล้วครับ
เหนื่อยนะ
ทำเอาให้คนมันจำเฉยๆอะ
เดี๋ยวรอดูครับว่ามอกโคนี่จะไปเกิดที่ไหนฮะ
ผมว่าทำเลยแนะนำให้ทำซีซั่นสองอ่ะให้มันมีเพราะเพราะเพราะ
ต้องหาคนมาคุมเพราะว่าที่ผมอยากทำอันเนี้ยเพราะ
เพราะในรูป
ซึ่งตอนนี้ในภาพโดยรวมนี่จะเป็นทางด้านของ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดือนสี่เดือนห้าเดือนห้าเนี่ยผมก็ต้อง ไปทำบางอย่างที่ผมต้องทำแล้ว
ไรลักษณ์นะที่ รูปแบบการครองเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่า
เดือนสี่เดือนห้าที่ถึงไงนะนั้นก็อีกเดือนกว่าดิ
ซิกซิกครับ
ใช่
เดี๋ยวมารอดูทางด้านของ
เอาละพี่อาร์ต
คุณมอกโคครับจะไป
ไปฝาก
<coughs> เดี๋ยวซีซั่นสองถ้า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 มีซีซั่นสองนะรู้ไหมการเปลี่ยนแปลงจะคืออะไร ซีซั่นสองผมเคยคุยกับคิงอยู่ เราจะไม่ได้มา All Star ละ เราจะมาในนามของ เจ เค หรือว่านามของเสียไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยไม่ได้มาในนามแฟมก็คือมาแบบ มา เจ เค เลยถ้าถ้ามีซีซั่นสองนะ เพราะว่าผมเคยคุยกับคิงอยู่ ว่าผมมองว่าหลายคนก็คงอยากดูอะ เจ เค เต็มระบบเสียไม่ได้เต็มระบบ แอล เค เต็มระบบว่ามันจะเป็นแบบไหน ใช่เราจะมาในนามแก๊งเลยถ้าถ้าถ้าในซีซั่นสองถ้ามีนะถ้ามีนะถ้ามีนะ
ไปโผล่ตรงไหนฮะมาดูฮะ
ฝากพี่แกติดตามหน่อยเพราะว่าอันนี้ความลับเลยนะ
อ่ะทำอะไรพี่
เพราะคิงทำโอลิแฟนครับ
ส่งเมืองแล้วกี่แก๊งไม่รู้ครับไม่รู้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 ต้องรอต้องรอคิงต้องรอคิงถ้ามีซีซั่นสองเดี๋ยวรอซีซั่นนี้จบก่อนว่ามันจะเป็นยังไง feedback
ฮะ
โอลิแฟน
ว่า
เอาดี
นี่ครับมันสมองระดับ
จริงปะเนี่ย
เป็นทำเกมทำ
โอ้ครับ
อ่ะ
เกมเดี๋ยวก็เห็นเองแหละเกมแบบ
พยายามรวมให้ได้
เอาเกม
เกมตำนานอะสองเกมเลยอะ
ครับผมเชื่อมั่นในหน่วยงานนะ
อย่าบอกนะว่าจะมีคนเลี้ยงหมู
นี่ครับบอกเพื่อนก่อนครับ
ไม่ใช่เกมในตำนานเลย
อืมก็เริ่ม regroup ขึ้นมาครับสำหรับหกสิบหกนั่นเองครับ
เกมแบบเก่ากึกเกมคอมนี่แหละสองเกมเลยซื้อมาสองเกมเลยกว่าจะดิวได้
เกมตามอยู่พอสมควรเลยครับสำหรับ
เพราะอยากได้กันให้ควัก
หกสิบหกถ้า
เอาดี
ชนะไฟนี้ได้
เข้าไปแต่
คือจริงๆอ่ะ <coughs> คือการแข่งขันเนี่ยมันมันเหนื่อยตรงนึงรู้ป่ะคือมันไม่ได้แข่งขันแบบว่า ชั่วโมงหนึ่งหรือสี่สิบนาทีอันนี้มันห้าชั่วโมงนะมัน <laughs> มันห้าชั่วโมงด้วย มันไอ้เหี้ยคนจัดเนี่ยเหนื่อยนะผมจะบอกให้คนจัดเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยผมมีไอเดียผมไม่ได้เหนื่อยนะผมไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะเราก็คุยเรื่องกฎกติกาแต่อย่าลืมว่าคนที่จัดเนี่ยสตาร์เนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ผมจะบอกให้ไอ้เหี้ยหัวน่าจะหมุนนะผมบอกเลย คนภาคอีกไอ้เหี้ย
เราต้องไปก่อนเพราะว่า
ครับผม
มีผู้ใหญ่หลายคนไงมันต้องทำด้วยกันถ้าถ้าถ้าผมไม่ได้เต็มที่มันก็จะเสียผู้ใหญ่ด้วย
ต้องครับ นี่นะผู้ชมนี่มีการถามมาครับไร้ลักษณ์ครับผมไหวชิวอ่า
อืม เอกช็อตของพี่เกตมาแล้ว
วันนี้พี่ว่าวไม่ไปร้องเพลงเหรอครับ หืม
การที่ทำแบบนี้ออกมาได้เนี่ยผมบอกเลยไม่มีใครที่สามารถ
เพลงอะไร
คิดแล้วก็จะทำได้นะไอ้เหี้ยมันกฎกติกามันต้องเป๊ะทุกอย่างมันต้องคิดมันต้องเกิดการประชุมกันหลายครั้ง เรียกตัวแทนแต่ละเมืองมาคุยกันโอ้โหเยอะเยอะเยอะ ผมเนี่ยนอนอยู่เฉยๆสบาย เออเดี๋ยวส่งไอตี
อันนี้คือ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปช่วยภาคก็ได้นะเออไปช่วยภาคกับมักกะเหว่าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
อันนี้อันนี้คือบอกบอกไม่ได้ใช่ไหมก็
เออ ตอนเราไม่แข่งอะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
คือรอนะอ๋อบอกไม่ได้มันคือความลับ
ตอนเราไม่ได้แข่งได้พักยาวๆหน่อยอะ
เพราะว่ามันเออถ้าเป็นผมผม
อ๋อ
ส่งไอตีไปภาค
ผมเป็นเจ้าของคนเดียวแบบวอซีอย่างเงี้ย
อ๋อบอกได้ไง
อ่ะเราพูดได้ไงแต่อันนี้เรามีผู้ใหญ่หลายๆคน
อ่าใช่
นึกว่า
ซึ่ง
นึกว่ามีร้องเพลงด้วย
มัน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 ไม่ค่อยดี
แบบร้อง ระหว่าง
ไม่มี
มันมีเซ็นสัญญามันมีอะไรหลาย
รอเวลาสักหน่อย
ไม่มี
ปัจจัย
เอ๊ะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้สภาไหนโทรมาหรือเปล่า
ถ้าอย่างงี้พี่
ก็เห็นเองแหละมั้งเนี่ยเดี๋ยวก็ tie-in อาจจะมี
เอ๊ะแปลกๆ
tie-in ช่วงหลังๆถ้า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  tie-in เนี่ยในเนี้ย
ไม่น่ามีอะไรนะ
แปลก
เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็เดี๋ยวรู้แหละเชื่อดิความลับไม่มีในโลกหรอกเดี๋ยวก็ออกมาเชื่อดิ
เดี๋ยวก็เห็น ใช่แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นความลับอะไรเลยพี่แต่ว่าผมแค่ไม่ไม่ไม่อยากพูดอย่างนี้นึกออกไหมเ
รีสอง
อ่าเข้าใจ
พราะว่ามันมีมันมีหลายมันมัน
แล้วเธอติดในเกมดีกว่า
หลายหุ้นส่วนเนี่ย
มีผู้ใหญ่ใช่ถูก ต้อง
อืมอืมอย่างน้อยเราก็ให้เกียรติเขาไงเพราะเรา
คู่ครับผมสำหรับคลิปที่สิบ
ต้องถูกต้อง
ไม่ได้ทำคนเดียว
ต้อง
Sound resumed.
อืม
จริงมันไม่ได้มีอะไรเลยพูดไปก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่แค่เออมันไม่อยากพูดเฉย
นี่คอมเมนต์ทางบ้านนี่ก็บอกกันมาครับมันยังไม่ถึงเวลาของซาตานอันนี้
ครับพี่
รันยัง
ครับพี่
รันยัง
อะไรนะ อะไรนะ
รันยัง
มาดิ
อะเด รันอยู่ใช่ปะเมื่อกี้นี่
ฮะ
รันอยู่ใช่ปะ
ร้านอะไร
เปล่า